สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนปลดล็อกของของ patch ใหม่นี้นะครับ เอ่อ ค่อนข้างจะปลดล็อกหลายชิ้นนะครับ มีตัวละครใหม่สามตัว แล้วก็มีเอ่อไอเทม evo ใหม่สองชิ้นนะครับ แล้วก็ มีเอ่อเป็น relic ด้วย คลิปนี้ก็จะค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะปลดล็อกเอ่อทุกอย่างได้เนี่ย เราจะต้องเอ่อไปหลายที่นะครับ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆเล่นผมก็คิดว่า น่าจะเกิน สองสาม ชั่วโมงอยู่นะครับ กว่าเราจะปลดล็อกทั้งหมดเนาะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เริ่มแรกมานะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ปลดล็อกด่านใหม่นะครับ ให้เราเข้าไปที่ เข้าไปเล่นตัวไหนก็ได้ด่านไหนก็ได้ก่อนนะครับ หนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็กดออกนะครับ กดออกจากด่านปุ๊บ เราก็จะมีด่านใหม่ unlock ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ให้เราเข้าไปเล่นด่านใหม่นะครับ จะสังเกตได้ว่าตอน เริ่มด่านมาเนี่ย เราก็จะเจอตัว เอ็น พี ซี นะครับ ที่เป็นพ่อค้านะครับ ให้เราซื้อไอเทมที่อยู่ด้านขวาบนนะครับ ชื่อ Glass Wizard นะครับ ถ้าซื้อพอเราซื้อปุ๊บเนี่ย เราจะปลดล็อกพ่อค้าทุกๆแมปนะครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ให้เราเล่นด่านเนี้ยครับ ไปเรื่อยๆจนถึงประมาณเอ่อสิบห้านาทีนะครับ แต่ว่าผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆอ่ะเอาตัว พวกลุงกระเทียมหรือแส้อะไรพวกนี้มาดีกว่านะครับ พอดีว่าผมเอาคริสตินมาแล้วรู้สึกเล่นยากนะครับ โอเค เดี๋ยวพอใกล้ๆสิบห้านาทีอะครับ มันก็จะมีประตูมิตินะครับ วาร์ปเราไปอยู่อีกที่หนึ่ง ซึ่งไอสถานที่แห่งนี้ครับ มันจะถอดของเราออกหมดทุกอย่างเลยนะครับ ให้เหลือแต่ skill ที่ติดตัวละครนะครับ อันนี้ก็ถ้าสมมุติว่าใครเล่นรอบแรกแล้วไม่ผ่านเนี่ย เราไม่ต้องไปเล่นไอไอโหมดใหม่ ใหม่แล้วนะครับ ให้เราเลือกเอ่อตัวละครตัวไหนก็ได้ครับ ที่ไม่ใช่ตัวละครพิเศษอย่างเช่นพวก Death พวก เอ่อเรดาร์อะไรเงี้ย พวกนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ให้เราใช้ตัวละครธรรมดาอย่างเช่นพวกลุงกระเทียมหรืออะไรอย่างเงี้ย พอกดเข้าปุ๊บ เอ่อหน้าจอที่ให้เลือกด่านนะครับ มันจะมีด่านเป็นด่านใหม่โผล่ขึ้นมานะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปในด่านนั้น แล้วก็มันก็จะโผล่เข้ามาที่นี่นะครับ จากนั้นให้เราเดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินมาจนสุดทางก็จะมีเอ่อเป็นไม้กางเขนให้เก็บนะครับ แล้วมอนก็จะตายหมดทีนี้ ให้เราเดินไปทางด้านขวาตามลูกศรไปเลยนะครับ เราก็จะ เจอกับสิ่งของนะครับ อยู่ตรงกลาง แล้วก็วิ่งเข้าไปเก็บได้เลยครับ อ่า relic ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถทำให้เราเห็นของที่ล่องหนอยู่ในแมปต่างๆนะครับ ซึ่ง หลังจากเก็บปุ๊บ เกมมันก็จะแบบว่าเออเออไปนิดนึงนะครับ เห็นป่ะ แบบตัวอักษรมันจะแบบกลับกันอะไรอย่างงี้ โอเคครับ จากนั้นให้เราเข้าเกมใหม่นะครับ แล้วก็ เอ่อ เลือกตัว Death นะครับ แนะนำนะครับ คือตัวอื่นก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าใครมี Death ก็ให้เอาตัว Death นะครับ แล้วก็เราเข้าไปที่ เอ่อ map ที่หนึ่งนะครับ map แรกนะครับ กด Arcana ไปด้วยนะ กด Hyper ด้วยก็ได้ครับ โอเคครับ เอ่อ แนะนำนะครับ สำหรับ เอ่อ ผู้เล่นบางคนก็แนะนำว่าให้เปิดไกด์นะครับ เราจะได้เห็นนะครับว่าไอเทมอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ในส่วนของ map เนี้ย เอ่อ เราก็จะมีไอเทมเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับทุก map เลยหลังจากที่เราเก็บไอตัว relic มาครับ เราก็จะมีแหวนเงินแหวนทองนะครับ แล้วก็มีไอตัวเป็นสีแดงๆสองอันนะครับ อยู่ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ สำหรับ เอ่อ แหวนเงินกับแหวนทองนะครับ เอาไว้ evo ตัว Clock Lancet นะครับ ตัวหยุดเวลา ส่วน เอ่อ ไออันสีแดงๆสองอันด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ย ให้เราเอามาใช้ evo ตัวใบไม้เกาะนะครับ แล้วสิ่งสำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้เราปลดล็อกตัวละครตัวสุดท้ายได้นะครับ คือเราต้องเก็บตัวกะโหลกสีม่วงนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่เราเก็บกะโหลกสีม่วงเนี่ย เวลาเราเลือดลดแล้วเราฆ่ามอนนะครับ เราจะได้เป็นพายนะครับ เอ่อ เข้ามาที่ตัวเรา อันเนี้ยก็คือเป็น เอ่อ ไอเทมที่จะช่วยให้เราสามารถอยู่รอดได้ แล้วก็ทำให้เราปลดล็อกตัวละครสุดท้ายได้นะครับ ส่วนตัวละครสองตัวที่สามารถปลดได้ก่อนนะครับ ก็คือเราจะต้อง evo ตัวใบไม้เกาะนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเราจะต้อง evo ตัว Clock Lancet นะครับ โดยที่ใช้แหวนเงินแหวนทองเนาะ โอเค แล้วพอเรา evo ทุกอย่างครบเนี่ย แต่ว่าย้ำนะครับว่าเราจะต้องอัพทุกอย่างในตัวให้เต็มก่อนที่เราจะเก็บหีบนะครับ สำหรับตัวใบไม้เกาะกับตัว Clock Lancet ครับ ไม่งั้นมันจะไม่ evo ให้นะครับ เราจะต้องอัพไอตัวที่มันเป็นสีแดงๆครับ สองตัวให้เต็มก่อน แล้วก็แหวนเงินแหวนทองก็ต้องอัพให้เต็มด้วยนะครับ แล้วก็ค่อยเก็บหีบทีเดียวครับ โอเค แล้วเดี๋ยวตัวละครสุดท้ายที่เราจะปลดล็อกได้ครับ มันก็จะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะครับ คือหลังจากที่เรา evo ทุกอย่างเสร็จแล้วครับ มันจะมีตัวเงาออกมาครับ เห็นไหม เป็นเหมือนเงาแม่มดอะครับ คือเราจะต้องฆ่าตัวละครนี้ให้ได้นะครับ เราถึงจะปลดล็อกตัวละครตัวสุดท้าย สังเกตว่ามี มีเสียงเพลงนิดๆขึ้นมานะครับ แต่ว่าตัวละครนี้ผมก็มาปลดล็อกเอาทีหลังนะครับ เพราะว่ารอบแรกที่ผมเล่นผมก็ยังไม่ได้นะ ผมก็ได้มาแค่สองตัวก่อน แล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งมารู้ว่าวิธีทำตัวนี้ก็คือเราจะต้องไปเก็บกะโหลกม่วงก่อนนะครับ ครับ แล้วนี่ก็เป็นวิธีการที่จะปลดล็อก เอ่อ ของทุกอย่างนะครับ ที่อยู่ในตัว patch ใหม่นี้ครับ ศูนย์จุดหกจุดหก นะครับ ตอนนี้เป็นจุดหกละ ก็ถ้าสมมุติว่ามีเพื่อนๆคนไหนที่ยังปลดล็อกอะไรไม่ได้เนี่ย ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิป เอ่อ ปลดล็อกตัวละครวันนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ไปละครับ บ๊ายบาย